เรื่องย่อละครเรื่องนับแปด EP ที่ สอง ออกอากาศวันอังคารที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่อง สาม กด สามสิบสาม หลินรับบทโดยน้ำตาลพิจักขณา ยอมจ้างยามเย็น ซึ่งรับบทโดยโบ๊ทธารา ให้มาดูแลธง รับบทโดยครูแอ้นท์ วัชรชัย ธัญ ซึ่งรับบทโดยภณ ณวัสน์ จึงยอมเซ็นสัญญาเข้าเป็นนักมวยของหลิน พอมาถึงธัญก็โดนฟ้าโปรด ที่รับบทโดยอ๋องสิทธาน รับน้องเรียกขึ้นเวทีเป็นคู่ซ้อมชกเพื่อข่มขวัญ โปรดเอาเงินก้อนโตมาล่อเพื่อซื้อเตเต้ที่รับบทโดยเป็นไต๋ ณัฐนิชมาเป็นลูกน้อง วันแรกที่มาอยู่ร่วมค่าย หลินไม่อยากให้นั่งรถไปกับโปรด จึงได้ขอให้ธัญช่วยขับรถไปให้ เพราะมีนัดไปทานข้าวที่บ้านปราบพ่อของโปรด ลูกน้องโปรดช่วยกันรุมกระทืบธัญที่หน้าบ้าน ฟ้าโปรดประกาศเป็นศัตรูกับธัญและขู่บังคับเตเต้ว่าหากจะต้องชกจัดอันดับในค่ายกับธัญ เตเต้จะต้องชนะเท่านั้น ติดตามรับชมละครเรื่องนับแปด ออกอากาศทุกวันจันทร์และวันอังคาร เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่อง สาม ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus